สวัสดีครับ วันนี้ช่างหนุ่มออนทัวร์นะครับ ก็ มาทำ เอ่อแก้ไขงานนิดหน่อยเกี่ยวกับรถ เอ่อรถกู้ภัยนะครับ ที่ใช้ ในการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้ป่วยนะฮะพอดีเข้าไปเจอในเป็นเฟซอะฮะของคุณ คุณพี่ปริทัศน์ อู่เงินนะครับ ก็ ก็เกี่ยวกับไอ้พวงมาลัยไฟฟ้าก็เลย คิดว่าเออถ้าเรามีตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราเข้าซอยอะไรการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมันจะสะดวกมากขึ้นในการกลับรถ ตอนนี้ก็ส่งแกนพวงมาลัยไปให้แกทำที่แปดริ้วนะฮะที่ฉะเชิงเทรานะฮะ ตอนนี้แกนพวงมาลัยก็มาแล้วมีเพื่อนมาช่วยประกอบคนหนึ่งนะฮะเราก็จะช่วยกันทำตรงนี้ให้เสร็จก็มีการแก้ไข ในในใน ในตัวแป้นอ่า เบรกขาไฟเบรกหรือเกียร์คานอะไรนิดๆหน่อยๆ คุณพี่ปริทัศน์ก็ดีมากเลยนะครับ ช่วยอธิบายช่วยแนะนำช่วยบอกว่าเอ้ยต้องทำยังไงบ้าง นะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ปริทัศน์มากนะครับ ที่ช่วยแนะนำตรงนี้ ส่วนการใส่การอะไรก็ ก็คงพอทำได้อะฮะ ก็เจียในอุปกรณ์ส่วนต่างๆ แล้วก็ ทำขายึด แป้นไฟเบรกใหม่และเรียบร้อยเสร็จ นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ที่ต้องขอบคุณเดี๋ยวปิดก่อน คุณพี่ปริทัศน์มากเลยก็คือ อ่าแก แกเห็นว่าผมทำเกี่ยวกับกู้ภัยแกก็เลยให้ในราคาพิเศษ ซึ่งเป็นการสนับสนุนเป็น เป็นจิตกุศลอย่างหนึ่งนะฮะที่ที่ช่วยเหลือตรงนี้นะฮะให้ราคาพิเศษมานะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้ได้ลองเทสต่อไฟต่ออะไรแล้ว เอ่อปรากฏว่าไอ้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยหมุน smooth มากเลยนะครับผมใครสนใจนะครับลองลองไปคุยกับพี่แกดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงส่วนวิดีโอนี้ผมก็จะส่งให้แกด้วยเผื่อแกอยากจะ ไปเผยแพร่ว่าเอ้ย เราก็ทำตรงนี้ได้เราก็มีเอ่ออะไรอ่ะ เหมือนกับว่าได้ช่วยเหลือ การกุศลอะไรในบางส่วน ซึ่งซึ่งเป็นเป็นที่เรื่องเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับผมส่วนในตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะ เริ่มทยอยประกอบและติดตั้งไป นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยว รอติดตามชมกันละกันครับผม ตอนนี้ก็ ลองประกอบเทสดูนะครับ ก็จะมี อธิบายนิดนึงก็ได้ครับก็ตอนนี้ก็จะมีอ่ามอเตอร์นะครับที่แกทำเป็นชุดสำเร็จมาให้นะฮะพร้อมแกน นะฮะมีกากบาทตัวนี้ด้วยเผื่อมุมอะไรมันเอียงนิดๆหน่อยๆก็ใช้กากบาทช่วยได้ นะครับผมเราก็จะต่อแล้วก็มียอยล่างนะครับยอยล่าง เนี่ยเราก็เข้าไปในนี้ นะฮะ นะฮะประมาณนี้แหละครับตรงนี้ก็แกนพวงมาลัยนะครับผม เดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบประกอบ เพื่อเอาไปใส่ในตัวรถนะครับผมโอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง อลองดูครับผมตอนนี้เรายังไม่เปิดสวิตช์นะครับ ก็เหมือนที่พี่ๆเขารีวิวนะครับอ่า มาเปิดสวิตช์ อ่าเสียงรีเลย์ทำงานนะฮะตอนนี้ก็ หมุนได้แล้วครับโอ้เบามากเลย หมุนล้อดิอ้าวโอเค นะครับ แต่จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดหน่อยมันอยู่ที่ช่างอะฮะช่างช่างทำ
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หาย <laughs> พอเข้าที่เดี๋ยวก็หาย แต่ก็เลยใส่พวงมาลัยนิดหน่อยยกพวงมาลัยนะ โอ้อยากรอ อ้าวโอเค โอเคครับอ่าพวงมาลัยไฟฟ้าใส่ รถ อีซูซุ TFR ฮะปีแปดเจ็ดเนี่ยของผมปีแปดเจ็ดนะฮะแปดเจ็ดติดติดตั้งได้เลยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับเอาไปใช้งานเกี่ยวกับกู้ภัยสาธารณกุศลต่างๆ ก็เวลาเข้าซอยเล็กๆอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นในการกลับรถอะไรอย่างนี้ ต้องขอบคุณพี่ ปริทัศน์ อู่เงินมากเลยนะครับที่อนุเคราะห์ตรงส่วนนี้ให้นะฮะได้ลด ค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไป สำหรับวันนี้คลิป ก็คงมีประมาณนี้เนาะฮะขอบคุณมากครับครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ